ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นนี้เป็นทางการเลยครับเมื่อทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดประกาศทางการปล่อยทางด้านเบนจามินเดวิสมิดฟิลด์วัย 20 ปีของทีมสมทบทีมชาติไทยลุยศึกU23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียเลยครับโดยที่ขนาดเว็บไซต์หลักของสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมดังในศึกลีกวันของประเทศอังกฤษครับได้ออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเลยครับว่าสโมสรเตรียมปล่อยตัวทางด้านเบนจามินเดวิสมิดฟิลด์วัย 20 ปีของทีมครับที่เพิ่งย้ายมาในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาบินไปสมทบช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีครับผู้ลุยศึกU23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ที่เมืองทางด้านอูลาบาตอสที่ประเทศมองโกเลียครับในช่วงปลายเดือนที่จะถึงนี้อย่างเป็นทางการเลยครับโดยที่ขนาดเบนจามินเดวิสครับเพิ่งได้ประเดิมลงสนามกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในเกมฟุตบอลถ้วยทางด้าน EF Trophy รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม S นัดเปิดบ้านพบกับทางด้านซิฟฟินเนน FC 1-2 ครับเมื่อคืนวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยได้รับโอกาสจากทางด้านโคโรบินสันกุนซือของทีมส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองนาทีที่ 73 ครับซึ่งถือเป็นการประเดิมสนามเกมแรกให้กับต้นสังกัดใหม่อีกด้วยนะครับและในขณะที่ทางด้านเบนจามินเดวิสครับได้กล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสรครับว่าภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติครับการเดินทางระหว่างประเทศค่อนข้างซับซ้อนแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการไปช่วยทีมชาติครั้งนี้ครับเรื่องใดก็ตามครับในแง่ของการประเดิมสนามที่ทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังครับแต่เป็นสิ่งที่ดีครับแต่เป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นครั้งแรกและผมมองว่าจะมีโอกาสมากขึ้นหรือผมจะรับมากขึ้นครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดหรือทีมชาติไทยสิ่งที่ผมทำได้คือฝึกซ้อมให้หนักทำงานในเกมของฉันและทุ่มเททุกๆวันครับโดยสำหรับเบนจามินเดวิสครับเพิ่งย้ายจากทางด้านฟูลแลมยูไนเต็ดมาอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับโดยที่ขณะเจ้าตัวครับเดินทางมาช่วยทีมชาติไทยชุดU23 ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะทำศึกทางด้านU23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ 25-31 ตุลาคมที่จะใกล้จะถึงนี้เองแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับสำหรับทางด้านสุพร ปินะกาตาโพครับกองหลังของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับรับเสียดายที่พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วครับแต่ไม่สามารถทำประตูได้ครับชี้แข้งกิเลนมั่นใจว่าจะกลับมาผลิตสกอร์ได้ครั้งหลังฝึกซ้อมกันอย่างหนักโดยนักเตะวัย 26 ปีครับลั่นเกมเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดจะต้องเก็บ 3 คะแนนได้เท่านั้นครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับกิเลนผยองครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ใน 2 เกมล่าสุดครับหลังบุกไปพ่ายการท่าเรือ FC 0-1 และเสมอกับหนองบัวพิชญ FC 1-1 ท่ามกลางความน่าเสียดายครับทั้งที่กองเกมได้สร้างโอกาสทำประตูได้มากกว่าครับแต่ได้มาเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับโดยที่ขนาดทางด้านอย่างกัปตันทีมของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอย่างทางด้านสุพร ปินะกาตาโพครับได้กล่าวว่ารู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถคว้า 3 คะแนนในเกมกับหนองบัวพิชญ FC ได้ครับแม้เราจะทำได้แค่เหนือกว่าหลายๆด้านแต่พอยิงไม่ได้นี่แหละฟุตบอลถ้าไม่ดีพอก็ยากที่จะได้ชัยชนะครับแต่ถ้าเราถามถึงสภาพจิตใจของเพื่อนๆครับเราอาจจะรู้สึกผิดหวังไปบ้างครับแต่ภาพรวมทุกคนก็ยังสู้และมองในแง่บวกเพราะอยากลืมไปว่าเราเล่นได้ดีมากๆครับเพียงแต่ยิงไม่ได้เท่านั้นเองครับ อีกทั้งครับในการฝึกซ้อมเราได้พัฒนาขึ้นในหลายๆส่วนครับโดยเฉพาะการเข้าทำที่เน้นความหลากหลายยิ่งขึ้นเพื่อจะกลับมาผลิตสกอร์ให้ได้อีกครั้งครับดังนั้นครับเกมที่จะเจอกับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยครับเพราะพวกเขาก็มีผู้เล่นดีๆมากมายแต่การที่เราจะได้เล่นในบ้านครับและมีแฟนๆคอยหนุนหลังยังไงก็ต้องกลับพยายามเก็บ3คะแนนให้ได้ครับและสำหรับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่ 9 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาตรงครับต้องติดตามเชียร์กันต่อไปครับสำหรับแฟนๆของชาวกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวต่อไปครับถือเป็นข่าวดีของสาวกกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าที่เพิ่งเสียสถิติทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในไทยลีก1ฤดูกาล 2021 เมื่อปาชัยคาบ้านให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป 2-0 เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นเกมนัดที่ 4 ในฤดูกาลนี้ของพวกเขาโดยยังเป็นการแพ้ในบ้านรอบเกือบ 2 ปีอีกด้วยครับหลังจากไทยลีกฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาเกมในบ้าน 15 นัดพวกเขาชนะ 12 เสมอไป 3 นัดครับโดยที่ขนาดการพูดคุยถึงประเด็นที่เกมรับของทางด้านพลพรรคกระต่ายแก้วครับขาดความเหนียวแน่นเพราะไม่มีทั้งอเนตูเนสและวิเตอร์คาร์โดโซคอยบัญชาการครับว่ามีส่วนในการทำเกมรับของทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นจุดอ่อนและเปราะบางของพวกเขาครับโดยที่ขนาดล่าสุดกับทางด้านโอลิเวอร์วิทมันครับเผยหลังจบเกมแพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดว่าทั้งทางด้านเนตูเนสวิกเตอร์กลับมาซ้อมกับผู้ร่วมทีมได้แล้วครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับต้องรอให้สมบูรณ์อีกนิดแล้วจะกลับมาช่วยประจำการในแนวรับได้อย่างแน่นอนครับมากันที่ในศึกของทางด้านไทยลีกกันหน่อยครับสำหรับทางด้านอเดบาโย่ กาเดโบ่ครับกุนซือของทางด้านช้างศึกยุทธาทีหรือทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับชี้ดวลกับทางด้านชลบุรี FC ที่แพ้มา2เกมไม่ง่ายแน่นอนครับแต่ทีมของเรามีเป้าหมายคือ3แต้มฉะนั้นเกมนี้สนุกอย่างแน่นอนครับโดยในขณะเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาครับบริษัทไทยลีกจำกัดร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยครับจัดงานแถลงข่าวออนไลน์ก่อนพร้อมครับก่อนการแข่งขันศึกรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2021 นัดที่ 7 คู่ระหว่างชลบุรี FC พบกับทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับโดยได้ทางสะสม พบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านชลบุรี FC และทางด้านเดบาโยกาเดโบหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านสุพรรณบุรี FC เข้าร่วมงานแถลงความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ครับโดยที่ขนาดด้านเดบาโยกาเดโบครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับได้กล่าวว่าพี่เตี้ยเคยเป็นโค้ชของผมมาก่อนครับผมมีความเป็นผู้นำและเกทำให้ผมเรียนรู้หลายเรื่องส่วนเกมนี้ครับผมก็บอกกับเด็กๆว่าเป็นเกมที่หนักพอสมควรยิ่งเราเพิ่งเล่นเมื่อวานและต้องไปแข่งวันอาทิตย์เลยครับมันทำให้เรามีความปัญหาด้านความสดบ้างครับเมื่อวันนี้เราก็ต้องเจอกับทางด้านราชบุรีที่แข็งแกร่งผมเสียดายที่ไม่ได้3คะแนนครับเราเสมอบ่อยเกินไปแต่เกมวันอาทิตย์นี้ครับแม้มันจะเป็นเกมที่หนักพอสมควรแต่นโยบายของทีมเราบวกกับความต้องการของทีมเราไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนเรามีเป้าหมายคือต้องการ3คะแนนครับและผมเชื่อว่าเกมนี้สนุกอย่างแน่นอนครับและตรงนี้ครับผมบอกตรงๆครับว่าทางด้านชลบุรีน่ากลัวครับโดยเฉพาะเกมรุกและพวกเขาเล่นในบ้านด้วยครับพวกเขาจะไม่ยอมพลาด2เกมที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าพวกเขาเล่นไม่ได้ดีแต่อย่างในเกมกับเชียงรายพวกเขาก็เจอใบแดงเกมนี้เราก็ต้องพยายามหยุดเขาให้ได้ครับเราหวังว่าอย่างน้อยเราออกจากทางด้านชลบุรีด้วยคะแนนอย่างน้อย1คะแนนให้ได้เลยครับสำหรับทางด้านดิโก้ หลุยส์ ซานโตครับเปิดออกถึงโอกาสในการย้ายสัญชาติลงเล่นให้กับทีมชาติไทยครับข่าวนี้ต้องกรองกันหน่อยครับ โดยที่ขนาดดิโอโก้ หลุยซ์ ซานโตครับหัวหอกชาวบราซิลสังกัด BG ปทุมยูไนเต็ดครับได้สัมภาษณ์เปิดอกถึงโอกาสในการย้ายสัญชาติเพื่อลงเล่นให้กับทีมชาติไทยครับโดยที่ขนาดหัวหอกวัย34 ปีครับหวนคืนสู่ไทยลีกเป็นครั้งที่ 2 กับทัพกระต่ายแก้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับหลังจากใช้เวลา 3 ปีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงก่อนหน้านี้ครับและในขณะที่ทางด้านดิโอโก้ หลุยซ์ ซานโตครับได้กล่าวโอกาสในการย้ายสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยครับแต่อย่างนี้ครับในการเปลี่ยนสัญชาติครับที่นี่มันไม่ได้ง่ายเลยครับมันไม่ง่ายเลยครับที่คุณจะได้สัญชาติไทยพวกเขาไม่ง่ายครับผมไม่คิดว่ามันง่ายขนาดที่ใครก็จะได้ไปเดินขอพาสปอร์ตไทยครับเพราะฉะนั้นทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้เลยครับและต้องติดตามกันต่อไปครับว่าการโอนสัญชาติของทางด้านทีมชาติไทยกับนักเตะต่างชาติจะเป็นอย่างไรครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านเดนิสมูริโรและทางด้านวิกเตอร์คาร์โดโซแสดงให้ความสนใจที่จะโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันครับ มาที่ขนาดในประเด็นของไทยลีกกันหน่อยครับโดยที่ขนาดกุนซือฉลามชลอย่างโค้ชเตี้ยครับเผยอาจต้องเช็คแข้งตัวหลักอย่างทางด้านนพนนท์และฉัตรมงคลและทางด้านวรชิตก่อนเปิดบ้านพบกับทางด้านช้างศึกยุทธาถีสุพรรณบุรี FC ครับโดยที่ขนาดทางด้านโค้ชสะสม พบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านชลบุรี FC ครับเผยก่อนเกมพบกับทางด้านสุพรรณบุรี FC ในศึกรีเวอร์ไทยลีก 2021 นัดที่ 7 ครับโดยที่นายโค้ชเตี้ยครับได้เผยว่าเราคงไม่มีทางเลือกมากครับเราต้องเน้นเรื่องของการผลการแข่งขันผมเชื่อว่าชลบุรีครับมีความกล้าที่จะลงสนามในบ้านอยู่แล้วและผลงานใน2เกมที่ผ่านมาครับเราก็ไม่มีข้อแก้ตัวครับเกมนี้คงจะบอกให้ทุกคนเล่นได้จุดหมายที่เอาชนะให้ได้ครับและเพื่อผลในตารางอีกด้วยแต่แน่นอนครับว่าผมไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้อยู่แล้วครับผมคิดว่าทั้ง16ทีมในลีกของเราอาจมีทีมที่เหนือกว่าบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับและดูเหมือนว่าในตารางชลบุรีกับสุพรรณบุรี FC ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับหากเราได้3คะแนนในนัดนี้ก็คงทำให้เราหนีพื้นที่ท้ายตารางให้ไกลได้ที่สุดครับแต่ด้วยทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับก็คงไม่ยอมเราง่ายๆครับเพราะช่วง 3-4 เกมที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าพวกเขามีรูปแบบเกมที่เปลี่ยนไปครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ